อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศอลาตุวะสสลาม อะลาอัชรอฟินอันบิยาอิวัลมุรสลีน ซัยยิดินาวะเมาลานะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมัอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัลลอฮุมอินนานะอูซุบิกะมินอิลมินลายันฟะวะมินกัลบินลายัคชะวะมินนัฟซินลาตัชบะ วะมินดะวะติลลายุสตะญาบุละฮา ขอความสุขความเมตตากรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับผู้ชมรายการเสียงมาลายูกับอบูเตาอัมทุกท่านที่เคารพครับ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ทุกคนอิ่มเอิบบุญ ครับกับการทำตัวใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือในเรื่องของการทำอิบาดะห์ในค่ำคืนนี้คือนิชฟูชาบาน เราได้ถือบวชกันเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ ตามหะดีษสุนนะห์ของท่านนบีที่ถือบวชอายามุนเบต ในยามค่ำขึ้นสิบสามค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ นะครับนี่สุนนะห์ท่านนบีนอกจากบวชวันจันทร์วันพฤหัสแล้ว เราได้ทำนั่นก็คือกระสุนนัดเดียวได้ทั้งสิบสามค่ำสิบสี่ค่ำแล้วก็ได้ทั้งคืนวันพฤหัสค่ำลงด้วย เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ได้อ่านยาซีนกันปีนี้ ก็เป็นปีโควิด นะเรียกว่านิชฟูชาบานโควิด เราได้อ่านกันที่บ้านแล้วก็เป็นบรรยากาศซึ่งที่ คนที่เป็นพ่อบ้านก็ต้องทำหน้าที่ นะครับเคยไปที่สุเหร่าก็อิหม่ามจัดการให้ทั้งหมด งวดนี้คนเป็นพ่อบ้านก็ยุรู้สึกว่าเหงื่อแตกพอสมควรเพราะถือว่าต้องนำแม่บ้านอ่านดังนั้นถ้าว่าบางบ้านก็ดูแล้วสาวบางยีเงอะงะเงอะงะ แม่บ้านก็อ่านนำเลยก็แล้วกันเพราะไม่เสียละหมาด ถ้าหากว่าเป็นอิหมัมแม่บ้านเป็นนักโกรี ดูสาวว่าบางยีเงอะงะเงอะงะเรานำเลยอันนี้ไม่ได้แต่ว่ายาซีนตีวงนี้เราสามารถนำได้ จากสิ่งที่เราอ่านแล้ว นั่นก็คือดุอาที่ตาม แต่ละต้นนะครับจากที่เราอ่านที่หะดีษได้กล่าวว่าใครบ้างที่ขออภัยโทษขอมา ใครบ้างที่ขอให้ริสกี มีริสกีดีนะครับใครบ้างขอให้อะไรอันที่สามก็คือ ขอให้พ้นภัย จากโรคนั่นโรคนี้เห็นไหมก็เลยเอายาซีนสามต้นมาตั้งหัวไว้แล้วก็อ่าน คราวนี้ถ้าเราอ่านต้นเดียวเราก็ดูอาเลยก็หมดก็ใช้ได้และอยากจะฝากไว้นะครับว่าไม่ใช่เฉพาะยาซีนผมพูดเกือบทุกครั้งนะครับว่ากุลฮุวัลลอฮ์ก็ได้วันนี้ก็กุลฮุวัลลอฮ์ไม่ได้มีรอบเดือนซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะนะ นอกคืนนี้แล้วเราได้ทำการละหมาดอิชาบัตยามะอะห์ร่วมกันนี่คำว่าฟื้นฟูคืนวันศุกร์ฟื้นฟูคืนรอยับฟื้นฟูคืน ไลลาตุลกอด ก็คือ ฝากฝากไว้นะครับว่าต้องละหมาดอิชาบัตญะมาอะห์ร่วมกันและมีเนียตว่าซุบฮ์จะละหมาดบัตญะมาอะห์ร่วมกัน แล้วก็หน้าที่ของเราก็คือพรุ่งนี้เนียตบวชนะครับเหมือนเดิม และใครต่อจากนั้นไหวจะต่อ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เรื่อยไปหรือจะเอาเฉพาะวันจันทร์พฤหัสนะครับก็ เชิญปฏิบัติได้ นอกจากนี้แล้วให้ทำอามัลอิบาดะห์มากกว่านอนก็มีหนังสือนะเขียนโดยฮัสซันเนมัคลูฟ นะนั่นก็คือท่านผู้นี้เป็นเชคกะบิด นะ เชคใหญ่ฟอฎีละตุเชคฮัสซันเนมุฮัมมัดมัคลูฟ นะที่ทำหน้าที่ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรลัจนะฟาตาวาของอียิปต์ ส่วนหนึ่งที่ ท่านได้เขียนไว้นั่นก็คืออะไร เรื่องของการละหมาดตัสบีฮ์ นะ ละหมาดศอลาตุตตัสบีฮ์ ซึ่งมันมีความสำคัญนะ ได้ท่านกอลอัลฮาฟิซศอลาฮุดดีนได้กล่าวว่าหะดีษหะดีษศอลาตุตตัสบีฮ์ซอฮีฮุน มีที่มากล่าวไว้เหมือนกันว่ามีหลักฐานการกล่าวในเรื่องของการละหมาดตัสบีฮ์ นะหรือตัสบีฮ์ที่เราละหมาดกัน นั่นก็คือจากท่านนะอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละลิลอับบาสท่านนบีได้กล่าวกับท่านอับบาสว่ายาอัมมา อะลาวะตีกะอะลาอัมนะฮุกะอะลาอะฮบูกะ บอกถึงว่าให้ท่านนั้นได้ทำว่าได้ให้ นะและเป็นที่รักกับท่านเหลือเกินนั่นก็คืออะลาอัฟอะลุละกะอาชะ อัชรคิซอลินอิซาอันตะฟะอันตะซาลิกะฆอฟรัลลอฮุละกะซัมบะกะ เป็นสิ่งที่สุดยอดเหลือเกินที่ท่านนบีได้คุยนะครับกับยาอัมมะเรียกท่านเป็นอามเป็นอาของท่าน นั่นก็คือได้กล่าวว่า ถ้าท่านได้ทำนะสิ่งดังกล่าวนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้ ให้กับท่าน นะ อัลลอฮฺได้อภัยโทษให้กับท่านนะครับอืม นั่นก็คือ ประการที่หนึ่ง อาวะละ อาวะละฮูวะอาคิเราะฮู บาปของเรานั่นก็คือตั้งแต่แรกแล้วก็จนกระทั่งอาคิรสุดท้าย ครั้งแรกหมายความว่าไงตั้งแต่แรกแล้วก็จนกระทั่ง สุดท้ายก็ดีมะฮูวะฮะดีซุฮูวะฮะดีซะฮู บาปที่แล้วมาหรือบาปที่เกิดขึ้นใหม่ กอตออาฮูวะอัมดะฮูบาปที่เกิดขึ้นโดยกับอะไร ข้อต่อ นั่นก็คือมันพลาดพลั้งไป หรือว่าเราได้ตั้งใจได้เคยปฏิบัติมา ซอกีรุฮูวะกอบีรุฮูว่าบาปนั้นจะบาปเล็กหรือบาปใหญ่ก็ตามกี่กี่บาปนั้นเนี่ยกี่อย่างแล้วเราให้ เริ่มแรก แรกแรกทำหรือว่าตอนท้ายหรือว่าตอน ตั้งแต่เดิมหรือว่าตั้งแต่ของเดิมของใหม่ บาปที่เกิดขึ้นโดยผิดพลาดหรือตั้งใจ จะบาปเล็กบาปใหญ่ซิรฮูวาและนิยะตะฮูวะเป็นบาปซึ่งที่ลี้ลับหรือเปิดเผยก็ตาม สิบประการนี้ โดยที่ท่านอันตุซอลลียะอัรบะอะรอกะอาติน ตักเราะอูฟีกุลิรอกะอาตินบิฟาติฮะตินกิตาบวะซูเราะห์ คืนนี้นะครับถ้าเรามีโอกาส คืนนี้ไม่ทำทำพรุ่งนี้ได้ไหมได้ เนียดว่าไงครับอัลลอฮ์พอยกมือเนียดข้าพเจ้าละหมาดสุนัตตัสบีฮ์ พออัลลอฮ์ตะอาลาสองรอกาต นะครับ คราวนี้เขาบอกว่าอะไรการทำละหมาดตัสบีฮ์เนี่ย เมื่อเราเสร็จจากการอ่านฟาติฮะห์เนียดอ่านฟาติฮะห์เสร็จอ่านซูเราะห์เสร็จนะครับ ให้เราอ่านแล้วก็ อ่านอันฮัมดูเสร็จอ่านซูเราะห์เสร็จแล้วก่อนจะก้มเราว่าซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร ท่านอิหม่ามกอซาลีให้กล่าวคำว่าลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีนะสิบห้าครั้ง พอนึกภาพออกไหมครับนะภาคผลมหาศาลเหลือเกินนบีได้พูดกับยาอัมมะ นะอาของท่านว่าทำสิ่งต่อไปนี้เถิด จะเป็นสิ่งที่รักและอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับเขานั่นก็คือ บาปสิบอย่างด้วยกันตั้งแต่แรกจนกระทั่งใกล้ชีวิตจะจบตั้งแต่ นะตั้งใจไม่ตั้งใจไปแอบทำหรือตั้งใจทำ นะนะหรือเปิดเผยบาปใหญ่บาปเล็ก หวังว่าอัลลอฮ์ได้เมตตากับเราอัลลอฮ์นะครับนึกข้าพเจ้าละหมาดสุนัตตัสบีฮ์ พออัลลอฮ์ตะอาลา สองรอกาต นะให้สลามที แต่ว่าพออ่านอันฮัมดูเสร็จเห็นไหมรอกาตแรกและอ่านซูเราะห์กุลยายูฮันกาฟิรุน นะแต่ธรรมดามันจะมีต้นอ่านของเขานั่นก็คืออิซาซุลซิลตินอัลดุซินซาลาฮา อันนั้นไม่ต้องอ่ะมันยาวนะ เดี๋ยวก็ไม่ได้ละหมาดกัน อันอันฮัมดูกุลยาอันฮัมดูกุลวัลลอแต่พอเสร็จแล้วจากซูเราะห์เนี่ยธรรมดาเราจะก้มเลยใช่ไหมไม่ก้ม ยืนตรงต่อซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมก็จับนิ้วไว้นะแล้วถ้ามันลืมยังไงก็เลยตามเลยไม่ต้องไปเครียดนะ อ่านตอนยืนจำไว้สิบห้าครั้งพอรุกัวอัลลอฮุอักบัรซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมวะบิฮัมดีอ่านเจ้าของเดิมสามครั้งและหลังจากนั้นซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร จะเติมลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาก็ได้ไม่เติมก็ได้ พอเงยมาซะมีอัลลอฮุลิมันฮามิดะร็อบบานาละกันฮัมดูใช่ไหม อ่านเจ้าของเดิมก่อนและหลังจากนั้นซุบฮานัลลอฮุวัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัร แต่ละท่าแต่ละท่าสิบ สิบเฉพาะท่ายืนเท่านั้นเท่าไหร่ครับสิบห้า อันนั้นแหละ เป็นการละหมาดสุดยอดเป็นการอ้อนอัลลอฮ์แล้วก็อ่านยังไงก็มันซิกเกตตลอดในละหมาดซุบฮานัลลอฮ์วันฮัมนี่คือเป้าหมาย ที่จะให้เราทำอามัลอิบาดะห์ให้มากกว่านอน แล้วมีคำกล่าวนั่นก็คือแต่ละ พอเราได้การละหมาดนี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมนะฟาซาลิกะคอมซูนะ คอมซุนวะซะบะอูนะฟีกุลิรอกอะตินตัฟอะลุซาลิกะฟีอัรบะอิรอกอะต ทั้งหมดแล้วนั่นก็คือมันตั้งเท่าไหร่ล่ะ มันก็จำนวน เจ็ดสิบห้า ในทุกๆรอกะอัตถ้าทำอย่างเงี้ยนับไปแล้วซุบฮานัลลอฮ์วันฮัมดุลิลลาห์รอกะอัตหนึ่งได้เจ็ดสิบห้า นะ และอินิสตะตอตะอันตุศอล ตุศอลลียะฮาฟีกุลิยะมินมัรเราะห์ฟัฟอันนบีได้กล่าวว่าถ้าหากว่าท่านมีความสามารถละหมาดวันละทุกวัน ก็ให้ละหมาด วะอิลลัมตัฟอันฟะฟีกุลิจุมอะตินถ้าทุกวันทำไม่ได้มันเยอะเหมือนกันนะนั่นแต่คนน้ำมูกไหลด้วยนะนะมีเป็นหวัดนะสังเกตตอนเล็กๆเราละหมาดกันไหม แหมกว่าจะเงยเนี่ยน้ำมูกไหลเลยล่ะ แต่ละวันทำไม่ได้ก็ให้ทุกวันศุกร์ทำทีหนึ่งฟะอิลลัมตัฟอันฟะฟีกุลิชะฮรินมัรรตัน ในทุก จุมอะห์ทำไม่ได้ก็ในเดือนหนึ่งให้ทำครั้งหนึ่งดูเห็นไหม ฟะอิลลัมตัฟอันฟะฟีกุลิซะนะตินมัรเราะห์มัรรตันถ้าหากว่าในอะไร ในเดือนหนึ่งทำไม่ได้ก็กุลิซานะเตนมัรเราะห์ในชีในเดือนในปีหนึ่งให้ทำหนึ่งครั้ง ฟะอิลลัมตัฟอันฟะฟีอุมริกะมัรเราะตันถ้าหากว่าในปีหนึ่งทำไม่ได้อายุหนึ่งก็ให้ได้หนึ่งครั้ง ฟะลากานัตซุนูบุกะมิสลาซะบะดินบะฮริเอารัมริจาอาริจันวะฟะฮัลลอฮุละกาดูอัลลอฮุอักบัร ถ้าหากว่าท่านนั้นมีบาปเท่ากับฟองน้ำในทะเลหรือเท่ากับอะไร เม็ดทรายก็ตามอัลลอฮฺตะอาลาได้อภัยโทษให้กับท่านแล้ว นี่คือความโปรดปรานที่อัลลอฮฺได้ให้กับบ่าวของพระองค์กับความสำคัญของการละหมาดตัสบีฮ์ นะถ้ากลางวันกลางคืนสองรอกาตให้สลามทีถ้ากลางวันรวดเดียวสี่รอกาตเลย นั่นก็ฝากไว้นะครับนะ ก็มีความสามารถก็ทำกันกับการในคืนนี้และไม่ใช่แค่ตัสบีฮ์อย่างเดียวตอนละหมาดตัสบีฮ์ตอนไหนตื่นมานะตีหนึ่งตีสองก็ได้ก่อนซุโบฮ์ก็ได้นะแต่อย่าละหมาดหลังซุโบฮ์นะอย่างไรละหมาดหลังอัซัดเพราะเวลาวักตูมาตาเรม และเมื่อคืนเมื่อกี้ที่เราอ่านกันตัวอาก็คืออะไร นะที่บอกว่าอัลลอฮ์จ๋าถ้าหากว่าพระองค์นั้นได้บันทึกให้กับฉันแล้วว่าเป็นคนซึ่งที่ไม่ดีเป็นคนซึ่งที่ถูกห้ามจากสิ่งต่างๆแล้วขอพระองค์ได้โปรดให้อะไร ให้ทดแทนให้กับฉันได้ลบให้สิ่งที่ดีให้กับฉันนะเหมือนกับที่พระองค์ได้กล่าวว่ายัมฮุลลอฮุมายะชะวายุสบิตุอินดะฮูอุมมุลกิตาบอัลลอฮ์จะให้คงอยู่หรือให้ลบมันก็เป็นสิทธิของพระองค์ คราวนี้มันมีดุอาอยู่ต้นหนึ่งท่านผู้ชมที่รักและเคารพนะครับว่าผมมีดุอาของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม นะ ท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนี่ยคนที่ตายไปแล้วเนี่ยท่านอ่านดุอาต้นนี้ และคนตายสามารถฟื้นคืนชีพได้ แต่ไม่ได้แปลว่าตัวอาต้นนี้ผมบอกท่านแล้วก็ท่านจะไปอ่านญาติที่ตายแล้วก็จะฟื้นขึ้นไม่ใช่ ความแรงของดุอาต้นนี้นะดูสิอัลลอฮ์ให้นะ นั้นใครก็ตามที่มีธุระ มีปัญหาหรืออยากจะให้เรื่องราวนั้นคลี่คลายด้วยดี ให้เขาอ่านหลังละหมาดซุบฮ์ร้อยครั้ง นะครับแล้วก็ในค่ำคืนวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นคืนที่ฉมังกับการขอดุอานั่นก็คือยากอดีมยาดาเอ็มยาอาฮัดยาวาฮิดยาซอมัด ห้าคำ ว่างั้นแหละยากอดีมยาดาเอ็มยาอาฮัดยาวาฮิดยาซอมัดเรียกชื่อใครเนี่ยชื่ออัลลอฮ์องเดียวทั้งหมดกอดีม อัลลอฮ์ดั้งเดิมใช่ไหมยากอดีมยาดาเอ็มถาวรเหลือเกินยากอดีมยาดาเอ็มยาอาฮัดยาวาฮิดยาซอมัด พออ่านเสร็จร้อยครั้งขอดุอาบิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดยาอัลลอฮ์ข้าพเจ้าขอจากพระองค์ นะ ขอให้เรื่องต่างๆสิ่งที่อะไร เราต้องการมากนะหลายเรื่องสินะท่านกับผมจะเหมือนกันไหมล่ะเรื่องอะไรอ่ะนั่นก็ขอเอาก็แล้วกันคนที่มีแฟลตใช่ไหม มีบ้านเช่าตอนนี้ก็มีปัญหาคนที่มีอะไรนะค้าขายลูกงานงานครอบครัวอะไรนั่นก็ฝากไว้นะครับดูอาต้นนี้นะดูได้นะครับกด ย้อน ก็จะรู้เลยนะว่าอ่านต้นไหนนะครับอ่านหลายๆเที่ยว ขอ อุดอูนี้อัสตัยิบละกุมอัลลอฮ์จะต้องให้กับเรานะครับก็วันนี้ก็คงจะฝากเอาไว้แค่นี้นะครับในค่ำคืนดังกล่าวนี้แล้วต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านด้วยกันนะครับที่วันนี้ ได้นำสิ่งของต่างๆนะมาให้ดุอาให้เพราะว่าเราไม่ได้มาอ่านร่วมกันก็มีนะหลายท่านอายะอาดัมอัสรอนีนะอายะรอบีอา นะฮะญาอิชาตอนปฐมอะไรหลายๆท่านนะครับฮะยีอามัดพุ่มดอกไม้มุฮัมมัดพุ่มดอกไม้ มาแล้วก็นะมาร่วมกันในเรื่องของการ ทำความดีในกล่าวนี้แล้วก็มี เอฟ ซี มีใครดูมั่งหมัดลองว่าสิหมัดอ่านไม่เคยหมดนะสารลอยชัดเจน นะ แล้วก็วันนี้ก็ เอาของไปแจกกันก็บอกว่าไหนละของไม่เห็นเอามาให้เลยถ้าหากว่าใครต้องการนะครับก็อยากจะให้ เบอร์ ชัดๆนะเบอร์อะไรอับดุลพูดทีสิศูนย์
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดหนึ่งแปด
เบอร์ย่อนี่เอาเบอร์เราสิ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดนะครับ
เจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
สองศูนย์สามสอง
สองศูนย์สามสอง
ครับผม
อีกเที่ยวหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
สองศูนย์สามสอง
สองศูนย์สามสอง
ครับผม
อ่าเบอร์ของอามัดนะและเบอร์ของอับดุล โอ้ทำอย่างกับคนจะสั่งเยอะนะไอเบอร์หนึ่งเบอร์อะไร นั้น ก็มีแม้กระทั่งเพชรบุรีนะครับฮะยีลอของเราก็บอกว่าแหมอาจารย์อยากจะได้แล้วก็จะมาส่งไหมนะใครสั่งสิบสิบชุดนะครับก็จะส่งให้สิบชุด แต่ว่าเสียค่าส่งนะแต่จะมีวิธีจัดส่งให้นะเอาหมอนมาอีกทีนี่วันนี้มาอีกแล้วเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรยาสรอนีมาให้นะนุ่มนิ่มนะครับ อัลลอฮ์นอนหลับสบายไว้นาด้วยใช่ไหม <laughs> นะครับก็มีคนบอกว่าอาจารย์เอาไงเนี่ยเอาไงก็ก็รบกวน เอฟ ซี และท่านพี่น้องนะครับว่าโทรมาเบอร์ของอามัดและอับดุลนั่นแหละนะแล้วเดี๋ยวจะว่ายังไงอยู่ใกล้ๆกันหรือว่าจะนะ ก็อันนี้ช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นอาหารเป็นงานเสริมนะฮะ ฮัจญาอัสรอนีฮัจญาดัมก็เอามาให้อับดุลอามัดได้เป็นรายได้นะเพราะว่า ก่อนที่จะไปเรียนเปิดเทอมก็อีกนานนะครับ มีอันสั้นอันยาวมีใช่ไหม
หมอนหมอนก่อนหมอน
เอาหันกล้องไปดูหน่อยหันกล้องไปดูหน่อยนะ
หมอนก่อน
ก็โทรย้ำนะครับเบอร์เบอร์ก็โทรหาหมัดหรือว่าอับดุลหรือว่าเธอเบอร์ผมก็ได้ว่าอาจารย์ นะที่สั่งไว้เมื่อวานก็สิบกว่าเจ้านะครับส่วนวันนี้ก็ใครที่จะช่วย นะ ในเรื่องของอะไร ช่วงว่างนะนะ ขายของไปด้วยเดี๋ยวนี้เขาก็ลงเฟซกันด้วยนะ มีใครทักทายมา บ้าดูสิ ที่ไหนชัดเจน นะ ไม่มีเลยนอนกันแล้วเหรอ
แต่มันไม่ได้โชว์
มันต้องที่อามัดอามัดก็จะดู กล้องมันถือ อามัดมามีใครมา
มีใคร
อ่า อันนี้ที่นอนนะครับนอนได้กี่คนอับดุล อันนี้ได้คนหนึ่งนะเบียดหน่อยสองคนก็ได้ อันนี้เท่าไหร่ที่นอนที่นอนนี่
อันนี้อันละสามร้อย
อันนี้สามร้อย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับในขวามือผมนี่สามร้อยห้าสิบนอนนุ่มนะแล้วก็ไม่ไม่มีจระเข้ฟาดหาง นะนอนสบายนะ อันแดงนี่ก็
ฟานฟานชัดเจนครับผม
ก็ฟันชัดเจนนะครับก็ฟันก็ต้องสั่งไปสองอันเพราะว่า
นอนคนเดียวไม่ได้
นอนคนเดียวไม่ได้นะเพราะว่า
ใครเป็นจระเข้บอกพี่ครับ
จะจะได้มีข่าวดีเร็วๆนี้นะบ้านซ่อมเสร็จแล้วมั้งนะ วันนี้อันที่ไหนก็ฟัน นะ
ที่บ้านที่บ้าน
อันที่บ้านนะนำโต๊ะมา
ไคโรชัดเจนอิสมาอิล
ไคโรอิสแมนชัดเจน ไคโรทำนิชูชาบ้านเปล่าอิสแมน
ทำทำ
ทำเลย
ทำกันเองทำกันเอง
ทำกันเองนะดูด้วยไคโรเขาทำเปล่าด้วย ทำเก่าไม่รู้เรื่อง
ดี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 ทุ่งคุชัดเจน
อ่ายาลีว่าไงชัดเจนนะนะ
มานับตำหมัดชัดเจนครับ
ครับผม
นครศรีธรรมราชชัดเจนเคขบชัดเจน
อาลวีนะนะครูอาลวีนั่นก็สารลอยชัดเจนไหม
สวนสยามชัดเจนสารลอยชัดเจน
สวนสยาม อ่า
วังโลนชัดเจนครับผมโรงเรียนอิสลาม
ชัดเจน อัลลอฮ์ก็รอปาสลิดเนี่ยนะที่ไม่มาเลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนะมีอะไรก็พูดคุยกันแล้วก็ฝากไว้คืนนี้นะครับเคยนอนสี่ทุ่มก็นอนสักห้าทุ่มนะครับแล้วก็ อ่านกุรอานซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เยอะๆนะ
สุนัต
ว่ากันให้มาก นะ
คืนนี้สุนัตไหมครับ เพื่อนฝากถาม อ่านข้ามเลย ใช่อ่านในนี้ ไม่ได้อ่านตามนั้น
นะ อ่านกุรอานซุบฮานัลลอฮ์ซิกเกตเยอะๆนะแล้วก็ซุโบฮ์ตื่นมาละหมาดบัจญะมาอะห์กัน นะครับนี่คือสิ่งที่
คืนคืนนี้มีสุนัตให้ทำอะไรไหมครับผม
ซุบฮานัลลอฮ์ไงซิกเกตซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์อ่านกุรอาน นะ ซุบฮานัลลอฮ์นี่จะยืนว่าจะนั่งจะนอนนอนไม่หลับก็ว่าไป นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่คงจะฝากไว้นะครับแล้วมีที่ไหนอีกนะ สตูล
ผมชัดเจนไคโรชัดเจนคลองชัดเจนคลองกระจะชุมพร
ใครก็ อ่า
พัฒนาชุมพรชัดเจน
ชัดเจนครับอัตนานนะครับปัตตานีนะชัดเจนใครมักกะอุมุลกุรอ ชัดเจน
ผมชอบฟังอาจารย์ครับไม่เครียดครับ
นะครับ ใครครับ
บังเลาะขนมหวาน
อ๋อจะพูดให้เครียดไหม นะ <laughs> ก็หลายๆคนก็บอกอย่างนั้นนะ ว่าอาจารย์พูดเข้าใจง่ายเหมือนกูแอร์ แล้วก็มีมุกตลกเหมือนอาจารย์รอฟิกนะผมบอกว่าอย่าให้เหมือนสองท่านเลยเพราะสองท่านนั้นอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนให้คล้ายก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณ ก็ตอนนี้ก็พอไลฟ์สดแล้วก็ตอนนี้กี่คนอับดุลอามัด
วันนี้สองร้อยสิบ
สองร้อยกว่านะครับเพราะว่าไม่ได้ไปไหนกันเคอร์ฟิวก็อยู่บ้านกันนะครับมีอะไรก็ พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็โค โควิดก็นมแพะก็ใช้ได้นะครับเพราะนมแพะเนี่ยมันเรื่องปอดโควิดก็คือเรื่องปอดอ่าฉะนั้นนมแพะเนี่ยนบีทุกนบีดื่มนมแพะไม่ได้โฆษณาขายนะครับเพราะมันมีอยู่แล้วนะทุกนบีเห็นไหมดื่มนมแพะ นั่นนึกถึงสุขภาพนะครับดื่มเถอะนมนะร่างกายจะได้แข็งแรงกล้วย น้ำผึ้งมะนาวเห็นไหม ที่ดูแลสุขภาพกันโดยเฉพาะตอนนี้ก็คือ ห้าง ที่ขายดีก็คืออะไรน้ำขิง นะผมกินน้ำขิงประจำ ไปรู้ได้เลยเซเว่นแทบจะไม่มีน้ำขิงเลยเพราะ คนกินน้ำขิงช่วยในเรื่องของอะไรขยาย หลอดลมอับดุลมีอะไร มีอะไรไหมไม่ไม่รู้จะเรียกใครนะดิซอสว่าไงอืม อุซบแมนมินใช่ไหมอิหม่ามยูซุฟนะคนนี้ สิงเท่าสิงเท่านะผู้เชี่ยวชาญ นะอะไรเงี้ย ก็พูดคุยกันสบายๆนะครับอย่าเครียดอ่า ก็สั่งสั่งได้นะครับหมอนหมอนมุ่ง สิบกว่าเจ้าเมื่อวานนะวันนี้เท่าไหร่เนี่ยวันนี้จะยี่สิบแล้วมั้ง สั่งมากันได้นะครับว่าไกลไกลยังไงก็โทรมาเลยเบอร์หรือจะโทรเบอร์ผมแล้วก็เดี๋ยวจัดให้นะครับนี่คือ ริสกีนะมีนัลลอฮ์นะ มีอะไรอีกสมบัติมีอะไรไหมนะ มาเรียม นะไม่รู้จะเรียกใครก็เรียกคนในบ้านนั่นแหละนะ <laughs> นะก็ วันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับได้ แกง กุรุมาแพะ นะแล้วก็แกงเปรี้ยวแพะซุปเนื้อ นะก็ทำบุญแล้วก็ เนียด นะก็ริสกีอัลลอฮ์ให้สุขภาพดีอะไรเงี้ยแล้วก็ชุกโกตไปอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คงจะฝากไว้นี่นะอับดุลลอฮ์เพชรบุรีว่าไงเรียบร้อยนะ อ่าลำไยได้ยังนะเห็นว่าจิตติดต่อ ลำไยพันอะไรกันไม่รู้เออกินแล้วขี้ตาไม่มีเข้าท่า นะ แวนชโดชัดเจนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เอฟ ซี สิ่งที่พูดในค่ำคืนวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอมาอัพไปด้วยสิ่งที่พูดและสร้างสรรค์ก็ขอให้นำไปคิดและก็นำไปปฏิบัติขอและได้ตอบรับการกระทำอามัลของเรานะครับ นะในดุอาที่กล่าวว่าไง นะเมื่อกี้ดุอาว่าไปแล้วไหมดุอาฉมังที่นบีอีสาขอยากอดีนยาไดเอ็มคืนนี้นะไปท่องให้จำนะอ่านเมื่อไรก็ได้หลังซุโบฮ์ทุกวันอ่านเรื่อยไปร้อยครั้ง แล้วก็ขอดุอาอินชาอัลลอฮ์เราจะตอบรับแล้วก็ในดุอาที่บอกว่าวะลามารีดอนอิลลาชะฟัยตะวะอาฟิยะห์ ผมจะอ่านประจำเลยดุอาต้นนี้เห็นไหมท่านพี่น้องนะผมจะซ้ำสามครั้ง วะลามารีดอนอิลลาชะฟัยตะวะอาฟิยะห์ผมขออยู่แล้ววะลามารีดอนอัลลอฮ์จ๋าอย่าให้ฉันได้ป่วยเลย อิลลาชะฟัยตะละหายวะอาฟิยะห์อาฟิยะห์นี่ผมไปได้จากอิหมัมมัสยิดอักซอ นะวันนั้นวันศุกร์พอดีแกอ่านโอ้โหดูสิขอให้หายป่วยแล้วก็สุขภาพดีแต่ขอให้หายป่วยแต่ว่าสายยังอยู่จมูกจะไหวไหมฮอตฮอตนะใจนั่นขอให้หายป่วยแล้วก็อาเฟีย สุขภาพแข็งแรงนะสมบูรณ์
เด็ก เด็กผู้หญิงเกิดเดือนนี้ชื่ออะไรดีคะอาจารย์
เด็กผู้หญิงเกิดเดือนนี้ เกิดเดือนช้าไปแล้วครับคราวที่แล้วบอกว่าถ้าเด็กผู้หญิงเกิดเดือนที่แล้วก็ชื่ออิสรอ นะผู้ชายก็ชื่ออะไร ชื่อรอยับ เวลาเรียกก็เรียกไอยับใช่ไหมเดือนที่แล้วแต่เดือนนี้ชาบานนะเด็กผู้หญิง ก็แล้วแต่สิพ่อแม่จะชื่ออะไรหรือให้กีตั้งให้นะ ชื่ออะไรดีนะชื่อรีมาดีไหม รีมาก็ได้นะนูตฮิดายะ นูตฮุไวนา นะได้ทั้งนั้นแหละ
น้ำเชื่อรอดนั้นค่ะ
นะ นั้นในส่วนส่วนผู้หญิงนะก็คือ อินติซอสอินติซอสก็เพราะ นะครับเลือกเอาจะชื่ออะไรนะผู้หญิงใช่ไหม แล้วก็สั่งแพะเลยไหม นะอากิโก
กระบี่ชัดเจน
<laughs> กะบีอัลลอฮุอักบัรนะมานะครับกะบีชัดเจน กะบีนี่ออกไปไหนไม่ได้เหมือนกันใช่มั้ง นะ คือปิดน็อก น็อกดาว
บาทสมเด็จชัดเจน
วันสมเด็จอาจารย์บาส ก็หลายที่นะครับรอมฎอนปีนี้เคยทาบทามกันไว้ก็ คงจะต้องตระเวอยู่บ้านกันแหละนะครับก็คงจะฝากเอาไว้แค่นี้นะครับขออัลเลาะห์ให้เรามีสุขภาพแข็งแรงได้ทำอิบาดะห์รอมฎอนปีนี้และก็ปีต่อๆไปและก็ขอให้โคโรนาสิบเก้าหายไปในค่ำคืนนี้ อย่าได้มาอีกเลยวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์